เพื่อนๆครับ เรามีเพื่อนบ้านมาเยี่ยม แอบอยู่ข้างๆบ้าน ไม่รู้ยังอยู่เปล่านะ ตะกี้ตอนเดินเข้ามาหน้าบ้านแล้วแอบเห็นอยู่ เดี๋ยวลองย่องมาดูซิหนีไปยัง ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้โหตัวเบลอเลย กระต่ายป่า ภาษาที่นี่เขาเรียกห่อเลย มันเป็นกระต่ายป่า ตัวเบลอเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ย สูงอีกนิดนึงนี่มันเท่าจิงโจ้เลยนะ มันพยายามจะวิ่งกลับมาครับ คิดว่านะ เพราะว่าข้างนอกมันเป็นถนนไง มันรู้ไงโอ้ย ตัวเบลอเลย ลองแอบ ย้อนไปหน้าบ้าน ว่าจะอยู่ไหม สูงเกือบเข้าเท่าลูกกวางอะ่ะ ตัวเบลอเลย เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกตัวใหญ่ขนาดนี้ ก่อนหน้านี้ที่เคยเห็นก็ตัวเท่าแมว อุ้ยไปแล้ว เห็นไหม มันไม่กล้าวิ่งออกมานอกถนน แต่จริงๆนอกถนนแล้วตรงไปนู้นเป็นป่าแหละ แต่ว่ามันผ่าน บ้านคนเยอะไง เขาพยายามจะวิ่งไปหลังบ้าน เพราะว่า มันมีต้นไม้ ออกไปไหนแล้วไปไหนแล้ว วิ่งนะ ตะกี้เห็นหางอยู่ นู่น วิ่งไปนู่น เพราะว่าหลังบ้านมันจะมีพื้นที่แบบหญ้ามีต้นไม้นิดหน่อยไง ตะกี้หน้าบ้านมันมีแต่ถนนเขาเลยไม่กล้าวิ่งออกไป ไปแล้วไปแล้ว โอ้ยนู่น นี่ครับเมื่อวาน มีคนย่องเข้ามาทางหน้าบ้านนะ แล้วก็เดินทะลุมาเนี่ยรอยเท้าผู้ชายเนี่ยไอ้รอยเท้าเบลอเลย แล้วก็ทะลุไปหลังบ้านนู่น ผมว่าน่าจะเป็นเมื่อคืนนะ เพราะว่าตื่นมาตอนเช้านี้เพิ่งเห็นไง นี่ มันมีคนเดินผ่าน แล้วถ้ามันเดินผ่านจริงๆ ทำไมมันไม่เดินทะลุมาตรงนี้ตรงมา แสดงว่ามันต้องเคย ผ่านหน้าบ้านผมหลายรอบแล้ว ไอคนเนี้ย หรือว่ามันไม่กล้าเดินมาตรงนี้เพราะตรงนี้มันเป็น กรวดหินไงถ้าเดินจะเสียงดังไง เนี่ย หิมะมันปกคลุมอยู่ไง ถ้าเดินมันจะมีเสียงมันกลัวคนในบ้านได้ยินเสียงมั้งผมว่านะแต่ถ้าเดินมาตรงนู้นอะ ล้อมาเนี่ยมันเป็นสนามหญ้าไง แล้วหิมะมันลงมาเมื่อวานก่อนที่ผมลงคลิปไปมันเงียบไงไม่มีเสียงไงถ้าเดินย่ำอ่ะเนี่ยสนามหญ้า รอยเท้าผู้ชาย ตอนแรกชัดกว่านี้ เป็นรอยเท้าเลยแต่ตอนนี้ แดดออกแล้วมันละลาย มันเดินอ้อมมาตรงนี้ หรือว่ามันจะเปิดประตูเหล็กหน้าบ้านเข้ามาด้วยซ้ำ ผมว่านะ เนี่ยข้อเสียของบ้านสวีเดนครับเป็นอย่างนี้แหละ มันไม่สร้างรั้วไง เนี่ย หน้าร้อนก็จะมีแต่พุ่มต้นไม้ขึ้นเฉยๆแต่มันไม่เป็นรั้ว ถามว่าหน้าร้อนเป็นพุ่มไม้เข้ามาได้ไหมมันก็เดินเข้ามาได้อะเพราะมัน มีรอยแหวกอยู่เนี่ยประมาณเนี้ย เนี่ยรอยเท้ายังอยู่เลย มันเดินทะลุไปนู่นไปนู่นไปนู่น นั่นน่ะรอยเท้าอยู่นั้น มันไม่เดินมาตรงนี้เลยนะทางมันเดินลัดลงไปตรงนี้ แล้วมันก็ไม่ยอมเดินมาตรงนี้นะ ต้องติดกล้องแล้ว ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว รอยเท้ากระต่าย <laughs> ไอตัวตะกี้ตัวเบลเลอร์เลยอะ ใครที่เคยดูคลิปผมว่า 2-3 คลิปก่อนเนี่ย หรือ 5-6 คลิปนะจำไม่ได้นี่ เป็นรอยกระต่าย แต่ข้างบ้านก็มีแมวนะ บางทีแมวมา เพราะเคยเห็นข้างบ้านหรือหลังบ้านนี่แหละ แต่วันนี้เห็นกระต่ายชัดเลยนี่รอยเท้ากระต่าย อันนี้รอยเท้าผมเองเดินมาตะกี้ นี่ รอยเท้ากระต่ายทั้งนั้นเลยนะเนี่ย นี่ ต้องสร้างรั้วแล้วต้องสร้างรั้วแล้ว นี่ฝั่งนี้มันเป็นกรวด เนี่ยเดินมามันจะมีเสียงไง เนี่ยเดินผมเดินเฉยๆนะนี่ ยังมีเสียงเลย เผลอๆมันเดินหน้าบ้านมานี่ใช่ไหม เลาะมานี่มานี่มานี่ขึ้นนี่ มันไม่มีรอยเท้าไงหิมะมันละลาย มันเดินอ้อมไปนู่นหลังบ้าน หรือไม่มันก็เข้าประตูเหล็กเนี่ยเล็กๆเนี่ย มันเปิดได้อยู่แล้วมันไม่มีกุญแจล็อกอยู่แล้ว บ้านที่นี่มันไม่สร้างรั้วกันไง เนี่ยรั้วมันไม่มีอ่ะ เข้าทางนู้นได้เข้าทางนี้ก็ได้ แล้วทะลุมาหลังบ้านนี่ นั่นน่ะ รอยเท้ายังอยู่เลย ไม่ไหวละ ต้องสร้างรั้วแล้ว หน้าร้อนนี้ต้องสร้างรั้วละ เตะไอ้นี่กระจายเลย